โอ้ย <laughs> โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหอะไรใบเดียวเองเหรอ ไม่น้อยจังเลย
โอ้โหเหี้ยให้อีกดิ ไม่พอ
น่าสงสารจังเลยนะ Change level อ้าว อ้าว โอ้ เปลี่ยนทำไมไปดูสีเนี่ย มาได้มาได้มาได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาทำได้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปหลายตัวน้องเอ้ยเหมือนกูจะแพ้เลยอะคิดเองหรือเปล่า <laughs>
เล่นเยอะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวตอนอย่าไปทำอะไรเลย แพ้แล้ว อืม ปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ต้องรีบตีแล้วต้องรีบตีแล้วก่อนที่กูจะตายก่อนที่กู ไม่ไง ไอ้เหี้ย เก่งเออ อะไร
ยิงเล็กยิงน้อย <laughs> ขอยิงหน่อย
อะไรอะไรหืมหืม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มีไหม
มีอีกหรือเปล่าเลย มันจะไม่มีแล้วล่ะ จะเทิร์น
มีการตั้งใจตั้งใจเล่นเฮียเลย
ไม่ได้น้องไม่จะหมดเวลา <laughs> กูได้มาไม่ได้ มันจะมีเยอะ ทำตัวเอง
น้องรู้ว่าถ้ากูดึงเอาการ์ดอะไรมาโอ้โหผิดไว้
จับปั๊บปั๊บ
อะไร
เอาละฮึบฮึบฮึบ <laughs> จบแล้วอะไรหนูกับกู
อืมทำไม
อะไรมันเด้งเนี่ยมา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  เฮ้ยเอาพี่ตายเลยจะระบายกันนั้นเหรอนะจะระบายกัน เวลาเหลือเยอะนะมึง เอ้ยตีตรงปะเนี่ย เหี้ยนี่ จะได้
ยิ้มหน่อยขัดตีหน่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเองกูจะได้อยู่แล้ว
ตกเลยเป็นไมกัสตา เก่งจริงเลย เอาละไม่เกิด
แล้วมันใช้ได้ไงปกติมันต้องมีมอนเตอร์ไม่เหรอถึงจะใช้ได้อะ
กูลาม่วงไปก็ไม่ตีเลยตรงอ่ะก็ไม่ตีกูเลยตรงอ่ะ
อ๋อคือตรง
แค่นี้เฮ้ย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  โอ้
ได้หมดขยะ
ไม่โดนนี่ โดนวะ
การดีไหม
จัดเลย
เนี่ยถ้ามึงไม่ขายกูเกูจะได้ไว้แล้วโอ้โห
อี เหี้ย
มาแผนว่าอย่างดีขัดกู
เงียบ เงียบซะ
เหี้ย
มันก็ซา
ไม่ได้เหี้ยเดียวมันไม่เก่งเลย
ก็ซาของฉัน